สวัสดีครับนักเรียนทุกคนมาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับวันนี้กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ครูจะพาทำอะไรนะครับ วันนี้ครูจะมีเว็บดีๆนะครับ สำหรับการฝึกเขียนโปรแกรมมาแนะนำให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกเขียนโปรแกรมนะครับนักเรียนทุกคนเข้าไปที่ google.com นะครับ เข้าไปที่ www.google.com จากนั้นก็ search คำว่า code.org นะครับ code.org นะครับ เว็บนี้นะครับเป็นเว็บสำหรับการฝึกเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับการ coding เบื้องต้นนะครับ code.org นะครับอ่านว่า code.org นะครับ เข้าไปกันเลยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้านี้นะครับมีคอร์สให้เลือกนะครับ สำหรับใน code.org มีคอร์สให้เลือกคอร์ส1คอร์ส2คอร์ส3นะครับเข้าไปนะครับ เราก็เข้าไปที่หน้าหลักกันเลยนะครับ เสร็จแล้วจะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับให้นักเรียนนะครับ ฝึก การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับสามารถนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาการคำนวณทั้งหมดได้ใน ห้องเรียนนี้นะครับนักเรียนสามารถ เข้าสู่ระบบหรือ สร้างนับได้นะครับตัวนี้นะครับ สามารถเข้าสู่ระบบเป็นชื่อของเราได้เลยนะครับใครไม่มีก็คือสามารถสมัครสมาชิกนะครับตัวนี้ นะครับ ดูนะครับ เราจะสามารถเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ Google ด้วย Facebook หรือด้วยของ Hotmail ก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ <coughs> หลังจากที่ เข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับก็ มาเริ่มต้นเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวครูจะลองเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ เข้าสู่ระบบด้วย Google ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับเห็นไหมครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็จะมี หน้าตาของเรานะครับ มี พื้นที่ของเรามีคอร์สแคตตาล็อก นี่ ก็จะมีชื่อของเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือชื่อของเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นชื่อของเรา อันนี้ก็คือหน้าต่างสำหรับ การเรียนรู้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าต่างสำหรับการเรียนรู้มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวครูจะ back กลับไปก่อนนะครับ สมมติว่า ครูเป็นนักเรียน ตอนนี้ครูเข้ามามันเป็นคอร์สของครูนะครับ ถ้าครูเป็นนักเรียนเนี่ย นะครับ นะ เดี๋ยวครูขอออกจากระบบก่อนนะครับ ใส่เอาก่อนนะ ถ้าครูเป็นนักเรียนนะครับ มันจะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถเลือก การเรียนได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะสามารถเลือกเรียนได้นะครับ นักเรียน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาใช่ไหมครับ จะมีอายุระหว่าง 6-12 ปีนะครับ 6-12 ปีก็เข้ามาเรียนที่คอร์สตรงกลางนี้นะครับ จากนั้น เขาก็จะให้เลือกคอร์สที่เราสนใจนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีคอร์สให้เลือกเรียนนะครับ ตรงนี้ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกเรียนได้เลยนะครับ เข้าไปที่คอร์สนะครับครูเลือกคอร์สแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น คอร์สสำหรับ ให้เรียนรู้นะครับ ให้เรียนรู้เราสามารถเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ คอร์สที่1นะครับ Angry Bird นะครับคอร์สที่1 Angry Bird คอร์สที่2 <coughs> Math นะครับ Math นะครับคอร์สที่2 Math นะครับ ไปเรื่อยๆมันจะมีอยู่ มีหลายคอร์สมากนะครับ เราสามารถเลือกเรียนได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เลือกเรียนยังไงนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถกดเข้าไปที่ การเขียน programming ฐานการเรียนรู้ที่1นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปดูการเขียนโปรแกรม ก่อนได้นะครับ แล้วก็ สามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือ programming ฐานการเรียนรู้ที่1นะครับ พวกเราเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้คือวิดีโอ มันจะมีวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ จะมีวิดีโอให้ดูก่อนว่าเราสามารถ เขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้างนะครับ หลังจากดูวิดีโอเสร็จก็กด continue เห็นไหมครับ เมื่อกี้ ครูไม่ได้สาธิตการดูวิดีโอเดี๋ยวครู back กลับไปก่อนนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอได้นะครับ วิดีโอให้ทำยังไงนะครับ นี้ เขาจะบอกว่า วิธีการฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ
Today, we're going to learn to program using a drag-and-drop language called Blockly.
อันนี้เป็นวิดีโอแนะนำ เห็นไหมครับ
Blockly uses colorful instructions called blocks to build programs that you can use to solve puzzles.
เขาก็จะ ให้เราเขียน โปรแกรมโดยการ ใช้เครื่องมือนะครับ เห็นไหม ครับ
Under the hood, you're still creating code.
มีเครื่อง มือที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะ
Each puzzle you'll solve with code is split into four main parts.
ครับ ให้เราลาก
On the left is the play area, where your program will run.
มา เพื่อเขียนโปรแกรม นะครับ
In the center, you will see the toolbox area that holds all the blocks that you will need for each puzzle.
เห็นไหม move forward ก็คือให้ เดินไปข้างหน้า นะครับ
To the right is your workspace, where you will drag blocks to build your program.
turn left ก็ เลี้ยวซ้าย turn right ก็เลี้ยวขวานะครับนะครับ ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
Finally, above the workspace, you will see the specific instructions for each puzzle.
โอเค
Don't worry if you accidentally drag out a block.
โอเค นักเรียนดูเสร็จแล้วนะครับ เรามาเลือกดูนะครับ ตรงนี้ กดโอเคหนึ่งครั้ง ตัวนี้เขาบอกว่าให้เรา พาเจ้า Angry Bird เนี่ยนะครับ ไปจับเจ้าหมูตัวร้าย นะครับ พา Angry Bird ไปจับเจ้าหมูตัวร้ายนะครับ โดยใช้วิธีการเขียนโปรแกรม นะครับ เขียนโปรแกรมอันที่หนึ่ง move forward ก็คือให้เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง แล้วก็อันที่สอง move forward อีกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเดินไปข้างหน้าสองครั้ง ถูกไหมครับ อันนี้เป็นเดินไปข้างหน้าสองนักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ workspace นะครับ จะเท่ากับ3 workspace 3บล็อก นะครับ3/3ก็คือเราเขียนโปรแกรมพอดีกับบล็อกที่เขาให้มา บล็อกที่เขาให้มาคือ3บล็อกนะครับ เราก็ต้องเขียนโปรแกรมให้ ครบ3บล็อก ตามที่โปรแกรมกำหนดนะครับ ตามที่โปรแกรมกำหนด นะครับ อันนี้คือบล็อกนะครับ1บล็อก2บล็อก3บล็อกนะครับ ก็เป็น3บล็อก เรามาดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้คือ coding ที่เราเขียนไปนะครับ ตรงนี้คือ coding ที่เราเขียนไปก็คือ move forward move forward สองครั้ง move forward ก็คือให้เดินตรงไป เดินตรงไปข้างหน้าถูกไหมครับ สองครั้งก็จะจับเจ้าหมูได้นะครับ โอเค ไปต่อกันเลยครับ ตัวนี้ก็คือเห็นไหมครับ ให้นักเรียนเนี่ย เขียนบล็อกให้ตรงกับ ตามที่ โปรแกรมกำหนดนะครับ การเขียนโปรแกรมเราจะต้องเขียนโปรแกรม ให้ ครบตามที่กำหนด ถ้าขาดปุ๊บโปรแกรมจะทำงานไม่ได้นะครับหรือถ้าเกินโปรแกรมก็จะฟ้องว่า error นะครับมันจะฟ้องขึ้นฟ้องอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็ สามารถ ตรวจสอบได้การตรวจสอบจากไหนตรวจสอบจากโค้ดนะครับนี่คือโค้ด นะครับ เขาเรียกว่า coding นะครับ ตรวจสอบจากโค้ดการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กด run หรือกด start นะครับ โปรแกรมก็จะทำงานตามที่เราเขียนไปเห็นไหมครับ แบบนี้ก็จะ ใช้ได้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่2นะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าให้ใช้ move forward อีกเหมือนเดิมนะครับให้ใช้ move forward จำนวนกี่ครั้งครับ กี่ครั้งเลย เนี่ย จาก toolbox นะครับให้ สำเร็จ ให้เลือก move forward จากบล็อกนะครับให้ทำการเขียนโปรแกรมให้สำเร็จ นะครับ1 2แล้วก็3กี่ช่องครับ1 2 3 3ช่อง ถูกไหมครับ ถูกไหม ก็ต้องใช้ move forward 3ช่องถูกไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น4 workspace 4/4 บล็อก นะครับเราก็ ดูโค้ดก่อนว่าเราเขียนถูกหรือเปล่า1 2 3นะครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ เราก็จะ ผ่าน การเขียนโปรแกรมนี้ไปโปรแกรมก็จะฟ้องว่า คุณเขียนผ่านนะ โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดเราเขียนผิดโปรแกรมก็จะฟ้องว่า ใช้งานไม่ได้ error ประมาณนี้นะครับ รันไปเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็คือผ่าน คือการเขียนโปรแกรม ผ่าน แล้วก็จะมี ในโปรแกรมนี้นะครับ จะมีการคำนวณเวลาให้ด้วยว่าเราใช้เวลานะครับในการเขียนโปรแกรมเท่าไหร่นะครับดูโค้ด นี่คือโค้ดนะครับสามารถโชว์การเขียนโค้ดได้ด้วยนะครับ เราสามารถเรียนรู้ทั้งภาษาคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษไปด้วยกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันต่อไปนะครับ อย่างต่อไปนะครับ อันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึง พวกเราดูนะ ตรงนี้เขาบอกว่า ให้ move forward แล้วก็ turn left จากนั้นก็ move forward 1 2 มันเกินมา เห็นไหมครับ บล็อกมันเกินมา ก็คือเขา workspace มา6 ครั้งแต่บล็อกให้กำหนดให้แค่ 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่า ตัวไหนที่มันเกินมา เราต้อง ลบออก ถูกไหมครับ เราต้องลบออกนะครับ ตัวไหนที่มันเกินมา ให้เราลบทิ้งแบบนี้ อันนี้ พอดีกันหรือยังครับเนี่ย workspace ตัวนี้กับบล็อกตัวนี้ พอดีกันแล้วนะครับ คือ5/5เท่ากันแล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาฝึกให้เรา ลบโปรแกรมข้อผิดพลาด เขียนโปรแกรมลบข้อผิดพลาดออกได้นะครับนี่ครับ ตรงนี้เราก็ไปดูโค้ดก่อนนะครับ โค้ด1 2 3 4โอเค ครบ แล้วก็กด run เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะผ่านไปได้นะครับ โอเค ต่อไป หน้าการเขียนโปรแกรมหน้าต่อไปนะครับ ข้อต่อไป ตัวนี้ เหมือนกัน จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมการเขียนโปรแกรมจะเริ่มจากง่าย ไปยาก นักเรียนจำไว้เลยนะครับ เราก็ต้องฝึกจากง่ายไปยาก เราต้องฝึกจากง่ายก่อน ค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูครูจะ move forward มา1ครั้งถูกไหมครับ1ครั้ง แล้วก็เลี้ยวขวา1ครั้ง turn right นะครับ ก็คือตรงมา1แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ เดินหน้าไปอีก1ครั้ง แล้วก็ เลี้ยวซ้าย ปุ๊บแล้วก็ move forward 1ครั้ง เห็นไหมครับ นักเรียนสังเกตตัวนี้ดีๆนะครับ ตรงนี้เขาจะกำหนดไว้ให้ว่า เรามี จำนวนที่จะต้องใส่ในโปรแกรมเนี่ยกี่ตัว นะครับ ดูนะ เอาใหม่ เห็นไหมครับ เลข3เลข2เลข2อยู่ข้างบนหัว เขากำหนดมาว่าให้เราเนี่ย ใส่มา1ครั้ง ถูกไหมครับ ก็ turn right move forward Turn left แล้วก็ move forward เห็นไหมครับ ตัวนี้ตัวเลขจะหายไปจาก 3 1 1 กลายเป็น 0 0 0 เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ไปดูกันว่าถูกหรือเปล่านะครับดูนะครับ อันนี้คือ ตัวโค้ดที่เราเขียนลงมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ คอมพิวเตอร์จะอ่านคำสั่งเป็นภาษาคอมพิวเตอร์แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว move forward แล้วก็มีตัว วงเล็บแล้วก็ semicolon ปิดท้ายทุกคำสั่ง อันนี้คือจะต้องปิดท้ายทุกคำสั่งนะครับนักเรียนลองฝึกดูนะครับ ก็กด start เหมือนเดิมนะครับ โอเค เห็นไหมครับ วันนี้ ฝากนักเรียนเป็นการบ้านนะครับ ไปฝึกเขียนโปรแกรม นักเรียนสามารถเข้าไปที่เว็บ Google แล้วก็ search คำว่า code.org นะครับ เดี๋ยวครูจะ ปักไว้ให้นะครับ มี code.org ตามนี้นะครับ นี่ เข้ามาที่ Google แล้วก็มาที่ code.org แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ code.org นะครับ นักเรียนมองเห็นไหม เดี๋ยวครูซูมเข้าไปนิดนึง เห็นไหมครับ นั่นนะครับ อันนี้คือ เว็บสำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ code.org ของเรานะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊สวัสดีครับ บ๊ายบาย